รับซื้อข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำไทยติดต่อได้ที่โทร ศูนย์สอง ห้าสองสอง เจ็ดสองหกเก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี วันเนอร์ดอททีวี
สนับสนุนโดยฉู่ฉี่ปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนครับ ผมตรีมินเกษมวิรัตพงศ์ครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ พูดถึงวงการพัฒนาบุคลากรหรือพัฒนาตนเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการแบบประเมินหลายแบบมากนะครับ ในโลกใบนี้ที่เรียกว่าโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ก็จะมีไม่กี่แบบเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นแบบทดสอบที่จะทำให้เห็นว่าคุณผู้ชมแต่ละท่านนั้นเกิดมามีพรสวรรค์อะไรติดตัวมาบ้างครับ และพรสวรรค์มีความสำคัญยังไงครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ท่านเป็นผู้ที่ เรียกว่าค้นพบดีกว่านะฮะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลมาอย่างดีครับ จนกระทั่งได้แบบสอบถามที่น่าสนใจมากและทำให้คุณผู้ชม เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงครับว่าสิ่งที่สวรรค์ให้มานั้นเป็นยังไงครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงมากเลยนะครับ จากนายกสมาคมการโค้ชวิถีไทยครับ ดรวนิดาพลเดชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่า
สวัสดีค่ะ
ดรวนิดา
ค่ะ
มีชื่อเล่นด้วยครับ
มีค่ะเรียกพี่หนูก็ได้ค่ะค่ะ
เรียกว่า พี่หนูเออง่ายดีครับครับ พี่หนูครับ
ค่ะ
แบบทดสอบที่ว่านี่ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อ Talent scan ค่ะ
Talent
สแกน
Talent Scan ไม่ใช่ Talent นะ
แต่ S ไม่ใช่คล้ายๆอย่างนั้น <laughs> ค่ะ
<laughs> เราได้ยินชื่อรายการรายการหนึ่งที่มีคำว่า
ค่ะ
Talent เนอะ
ค่ะ
มันคืออะไรครับ Talent เนี่ย
Talent นู้นนะคะ
เออ Talent นู้นหรือ Talent เดียวกันไหม
เอ่อไอ คนละ Talent ค่ะ
เอาละฮะ
อัน Talent นู้นหมายถึงเรามี gifted เก่งอะไรบางอย่างเป็นพิเศษใช่
อ่าอ่าอ่าแต่ถ้า Talent ในในความหมายของพี่หนูคือ
ค่ะ Talent อันนี้หมายถึงว่า ก็คือสิ่งที่คนทุกคนมี
ครับ
ค่ะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆ ตัวเราทำได้ง่ายๆทำได้สบายๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มีความสุขเวลาทำด้วย แต่เนื่องจากมันง่ายมันสบายสำหรับเรา
อ๋อ ครับครับ
คนเราก็เลยไม่เห็นค่าของมัน
ครับครับ อ๋อมันชินไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเหมือนเราอยู่กับแฟนอ่ะเราก็ชินนะ
ใช่ ค่ะใช่เลย
<laughs> แฟนคนอื่นดูดีกว่าเสมอ
ใช่ค่ะ เลยไม่เห็นค่าของตัวเองค่ะแล้วก็เลยคิดว่า
<laughs> ครับครับครับ
เอ๊ะ เราไม่มีอะไรเก่ง เราไม่มีอะไรดี เราไม่มีพรสวรรค์
อืม จริงๆแล้วที่สบายเนี่ยคือความดีของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะใช
ถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดมันฝืนเกินไปมันก็เรียกว่าไม่สบายแล้ว
่ ใช่ค่ะ
นะฮะนั่นคือเป็นที่มาของ Talent Scan
ใช่ค่ะ
พี่หนูกำลังจะบอกอะไรเราครับว่าถ้าเกิดเป็น Talent เมื่อไหร่ปุ๊บถ้ามันสบายมันดียังไงอะ
ที่มันดียังไงก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่าย
ครับ
และเราสามารถพัฒนาต่อยอดกลายให้ทำให้เราเนี่ยเป็นคนเก่งในแบบของเราเอง
อืม อ๋อ
ที่ไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใคร
อันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมเป็นเป็นเป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นคำหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเป็นเราเองโดยที่ไม่เหมือนใคร อันนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ
แล้วแบบสอบถาม
ค่ะ
Talent scan นี้มันจะไปเจอยังไงครับ
ค่ะ แบบสอบถาม Talent scan ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะสแกนพรสวรรค์ตั้งแต่ระดับตื้นๆเลย
อืม
แรกๆเราให้เห็นสี่สีก่อนเราเราจะแบ่งเป็นสี่สีก่อนค่ะเป็นคิด
ฮะ ครับครับครับ ครับ
ลุยทำดีค่ะ
อ่าคิดลุยทำดี
ลุยทำดีอ่าเท่นะคะ
อ่าครับ
คิดลุยทำดี
เออ เออเออ
<laughs> นะเราก็ค้นค้นพบสี่สีนี้ก่อน
ครับครับ
นะคะ ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้าเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นที่มีพรสวรรค์แตกต่างกับเราเนี่ย
เป็นยังไง
นะเราจะเข้ากับเขายังไงแล้วเราก็เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ
ครับครับ อืม
พอในระดับที่สองเราจะลงลึกไปถึงสิบสี่สี
ครับ
คราวนี้เราจะเริ่มรู้แล้วว่า เอ๊ะ งานอะไรนะที่เหมาะกับเรา
ครับครับ
นะคะ เราน่าจะเติบโตไปในทิศทางไหน
อ๋อ เอาไอ้ไอ้คิดลุยทำดีเนี่ย
ค่ะ
มาแตกออกเป็น
ใช่
สิบสี่ สีแล้วก็จะสิบหก
สิบหกสี
สี แล้วก็จะพาเราไปรู้ว่าอาชีพที่จะทำคืออะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ น่าสนใจมาก
อันนี้ก็จะลึกซึ้งลงไปอีก
ครับครับ
พอในเลเวลที่สามก็ลงลึกลงไปอีกค่ะคราวนี้ไปดู
อืม ครับครับ
brain function การทำงานของสมองของเรา
อ๋อ
ค่ะ
ไปถึงนั่นเลย แค่แบบสอบถามนี่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันเดียวเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ แล้วในสมองมันแบ่งอะไรอีกครับ
ค่ะ ในแบ่งสมองก็จะแบ่งซีกซ้ายซีกขวาขวาบนขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่าง
ครับครับ
นี่มนุษย์แต่ละคนเนี่ย
อ๋อ
ตอนแรกเราแบ่งสี่สีสิบหกสี เออคล้ายๆกันเนาะ เราสีเดียวกันเรา type เดียวกัน
อืมอืมอืม
แต่พอลงไป brain function เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างว่า โอ้
น่าสนใจมาก
ถึงเราจะเป็น type เดียวกับคุณนะ เราก็ไม่เหมือนคุณอีกแหละ
แต่เราก็คิดไม่เหมือนคุณ เพราะว่าในสมองเราเวลาทำงานมันก็มีซีกซ้ายซีกขวาอีก
ใช่ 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 แล้วเราก็แต่ใช้สมองแต่ละข้างไม่เท่ากัน
ครับ นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นสี่สีมันก็จะแตกไปเป็น
ค่ะต้อง ค่ะ
สิบหก สี แล้วก็ไปที่สมองอีก ไอ้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนคนมันก็จะหลากหลายมากเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ไปเลเวลสุดท้ายนะคะ
โอ้
นี่ยิ่งลึกซึ้ง ก็จะไปดู talent ที่เป็น unique ของแต่ละคนเลย
ครับครับครับ
คราวนี้เราก็ยิ่งเห็นมากขึ้นอีกว่าเราก็ไม่เหมือนใครในโลกนี้
เอาล่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วพอเราไม่เหมือนใครในโลกนี้ แล้วมันจะส่งผลกับการดำเนินชีวิตยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าเราใช้คำว่าไม่เหมือนใคร เอ๊ะ อาจจะดูลบๆไหม
เออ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 
นะคะ จริงๆมันเป็น uniqueness ค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครับครับ
ค่ะ ตรงนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ย เราจะตรงนี้มาต่อยอด สร้างเป็นตัวเราให้เป็นคนเก่งในแบบที่เราเป็นได้
อืม ครับครับ
ค่ะ
นั่นคือการยอมรับตัวเองให้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละ แล้วก็ดำเนินชีวิตแบบที่เราเป็น
ค่ะ ค่ะ
โอ้ แล้ว Talent scan นี่ไปทำได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อ Talent scan ก็เป็นเครื่องมือของที่หนูทำเอง
พี่หนูทำเอง เป็นลิขสิทธิ์ของพี่หนูเองนะครับ
เอ่อ ใช่ค่ะ
จดลิขทะเบียนเรียบร้อย
จดทะเบียนเรียบร้อยค่ะ
<laughs> นะฮะ
ก็ใช้เวลาในการค้นคว้ามาเป็นสิบปีค่ะ
ครับครับเพราะผมทราบมาว่าพี่หนูทำอยู่ในวงการการพัฒนาบุคลากรมาหลายปี
ค่ะก็ ค่ะ ค่ะ
ครับหลายปี
ใช่
หลายหลายปี
ละหลาย ดู ดูหน้าก็รู้ค่ะ หลายหลาย
เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าสิ่งที่พี่หนูได้คิดค้นมาแล้วเนี่ยรับรองว่าคุณภาพมั่นใจได้แน่นอน
ค่ะ
และความถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับ
ค่ะ
พี่หนู แนวคิดนี้มาได้ยังไงครับ ทำไมถึงมาทำตัวนี้ครับ
อืม
ทั้งที่
ค่ะ
โลกนี้มันก็มีแบบสอบถามทั้งเมืองไทยก็มีเมืองนอกก็มีเยอะไปหมดเลยอะ
ค่ะ
คิดยังไงว่าเราทำไมถึงทำตัวนี้มา
แนวแนวคิดนี้ก็คือว่า ช่วงหลายหลายปีก่อน <chuckles> สิบกว่าปีก่อนเนี่ยเคยได้โอกาสเป็น
ครับครับ
Talent อ่าเป็น Strength Coach ของ Gallup
ครับ
ค่ะเขาเขามา train ให้ที่บริษัทแล้วเราได้ไปเป็น Strength Coach เราก็ได้ศึกษาได้เริ่มรู้จักว่าเออมนุษย์มีความแตกต่างเนาะแล้วสิ่งที่เราได้พบตรงนั้นก็คือว่าอ๋อที่เราเป็นแบบนี้ที่เราคิดว่าดีเนี่ย
ครับครับ อืม อ่า
มันดีสำหรับเรานะแต่มันไม่ดีสำหรับคนรอบข้างทำให้คนเขากลัวเรานะเขาอยู่กับเราแล้วเขาอึดอัดนะเราก็เข้าใจคนใกล้ชิดเรามากขึ้นค่ะเราพอเราได้ศึกษาศาสตร์นี้มากๆก็เลยลงไปลึกเลยค่ะไปหาดูว่ามันมีศาสตร์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคือตอนนั้นเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะสร้างเครื่องมือสักตัวหนึ่งนะที่เป็นของคนไทย
ครับครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ที่คนไทยเนี่ยเข้าถึงได้ในราคาที่มิตรภาพนะแล้วก็แบบภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นภาษาที่คนไทยอ่านแล้วเข้าใจ
ครับครับ อ๋อครับครับ
เพราะส่วนใหญ่เราจะแปลมาจากฝรั่งแล้วพอเราอ่านคำถามเนี่ยบางทีก็ไม่ไม่ใช่วัฒนธรรมเรา
ครับ อือฮึ
เราก็ตอบไม่ได้
ครับ
นะคะเราก็ใช้เวลานานมากค่ะเป็นสิบกว่าปีที่จะได้ Talent scan ตัวนี้ออกมาค่ะ
โอ้เหรอฮะ งั้นสรุปแล้วคือจริงๆความคิดเนี่ยไม่ได้คิดแค่เพื่อตัวเอง
ค่ะ
หรือคิดเพื่อให้เกิดผลแค่เกิดผลงานแต่คิดไปเผื่อคนไทยด้วยทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำให้คนไทยได้แบบสอบถามที่แบบไทยๆเออแล้วสมก็ชื่อนายกสมาคมโค้ชวิถีไทย
ไทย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  <chuckles> โอ้ค่ะ
แล้วทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติทั้งสิ้นเลย
งั้นวันนี้น่าจะใส่ชุดไทยมา
โอ้น่าจะ <laughs> แต่ลายสกอตก็โอเคนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
น่าเป็นไทยๆอยู่เอาล่ะงั้นวันนี้นะครับให้พี่ดูฝากอะไรถึงการที่คนเราจะพัฒนาตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
ขอฝากสั้นๆเลยค่ะ
ครับ
พร
ฮะ
พรสวรรค์นะคะค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองให้เจอค่ะเจอแล้วเติมพรแสวงดำรงชีวิตของเราด้วยสติแล้วคุณจะพบความสุขความสำเร็จอย่างสมดุลค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับพี่หนูวนิดาดรวนิดาพลเดชนะครับนายกสมาคมวิถีไทยครับครับช่วงนี้นะครับแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงต่อไปนะครับพักสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ